สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาตีห้าสิบหกนาฬิกานะครับด้านนอกต่อ ของวันที่เท่าไหร่ครับ เอ่อวันที่พฤหัสสามกพนะครับ ฝนตกนะครับ ได้ยินเสียงเนาะ เสียงนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปเก็บผ้ากันนะครับพอดีว่า ไปซักผ้ามานะครับ แล้วก็ ผ้ายังคงยังไม่ได้ตัชนะครับ เนี่ย ตกพอดีเลยครับสวัสดีคุช เห็นไหม นี่ เห็นร่องน้ำเนาะ เนี่ยนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกฝนตก เอ๊ะ ใครทำอะไร เห็นไหมฝนตกนะครับ นี่ สามวันห้าวันไม่แล้วไม่เกินเจ็ดวันนะครับก็ ตกเรียบร้อยแล้วนะครับมาดิคุช เห็นไหมครับมาดิคุช ก็ที่ปัดน้ำฝนเบอร์หนึ่งสองสามนะครับ